นั้นเห็นว่าง
เราต้องแต่งตัวสวยตลอด เราต้องแต่งตัวสวยตลอดเวลา
แล้วเป็นอะไร
วันเว้น
เหมือนให้เห็นน่ะ เว้นพอดีอ่ะเลือกแล้ว เลือกแล้วไม่ได้จะไปไหนอยู่แล้ว
ถ้าเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ชินภูมิใจกับลูกๆยังไงบ้างคะ
ลูกสาว
โอ้ยภูมิใจมากครับเพราะว่า มันเรามาจากจุดเดียวกับน้องอะครับผมมาจากจุดที่มาเป็นศิลปินฝึกหัด จนวันหนึ่งได้มีโอกาสค่ายเห็นแล้ว ทำต่อจนได้มาเป็นอาชีพเรา แล้วก็เป็นสิ่งที่สร้างเรามาจนถึงทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยพอวันหนึ่งเราได้มาทำเบื้องหลัง ให้กับ เด็กรุ่นใหม่เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะให้สิ่งที่เรามีให้เขาได้มากที่สุด แล้วก็ วันนี้เป็นวันของเขาครับวันนี้เป็นวันของเขาก็เราก็มีหน้าที่แค่พาน้อง เก่งขึ้นและพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ
ที่น้องๆเขาน้ำตารื้นนิดนึงคุณพ่ออยู่ข้างล่างซึมบ้างไหมคะ
ซึมครับ ซึมเลย ตอนต้นข้าวน้ำตาไหลผมนี่คือแบบ หันหน้าหนีก่อน อย่าสิอย่าสิเพราะว่าจริงๆคือเรารู้ว่า ความฝันของน้องแล้วเรารู้เพราะว่าน้องบางคนอ่ะ อย่างแจ็คพอตจริงๆแล้วอ่ะผมเจอน้อง น่าจะ6 ปีที่แล้วครั้งแรก แล้วก็ คุยกับน้องไว้ตั้งแต่วันนั้นว่าถ้าวันหนึ่งพี่ได้มีโอกาส ทำศิลปินรุ่นใหม่พี่อยากให้หนูเป็นหนึ่งในนั้นนะ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้คือทาบทามทั้งหกคนไว้ล่วงหน้าตั้งแต่6
ผมทาบทาม
ปีเหรอ
ไม่ครับแล้วแต่คนครับ เบลน่าจะคนสุดท้าย ที่ทาบทามเพราะอย่างนัด ผมเล่นละครเวทีกับน้องสองเรื่องแล้วของรัชดาลัยก็คือบัลลังก์เมฆกับพิศวาส The Musical นัดคือเล่นที่ รัชดาลัยด้วยส่วน ที่เหลือ4คนนะครับก็เป็น To be number one idol ใช่ซึ่งผมไปเป็นกรรมการบางคนผมเป็นคนไปคัดมาจากจังหวัดเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับก็เหมือนทาบทามไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ
กว่าจะเป็น6คนนี้ยากไหมครับเห็นเขาบอกว่ากว่าจะรวมตัวกันได้2 ปีกว่าจะมาเป็นเดบิวต์วันนี้
ใช่คือ ผมอะเริ่มทำเพลงกับน้องตั้งแต่ผมยังไม่ได้เข้ามาอยู่ Rising เลยครับ ทำในสตูดิโอผมชวนน้องๆมารวมทำเริ่มทำเพลงด้วยกันเริ่มฝึกเริ่มอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ใช่ทำที่บ้านตั้งแต่ยังไม่ได้เข้ามาอยู่ Rising เลยครับจนวันหนึ่งอย่างที่ผมพูดบนเวทีคือ พอ Rising เป็นเหมือนเป็นบ้านที่เรามั่นใจแล้วว่า พาน้องไปได้นะเราถึงพาน้องมาเพราะว่า เราอยากให้น้องได้โอกาสที่ดีที่สุดของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ขออนุญาตเรียกชินว่านายห้างหรือผู้ปลุกปั้นดีครับ
ก็ เรียกก็เหมือนเป็นพ่อน้องๆแหละฮะตอนนี้ฮะ
มาเรียกนายห้างได้
ในห้างก็ในห้าง ก็ได้ครับในห้างได้ครับ
ให้คะแนนชินแบบว่าเขาทำงานหนักอยู่ข้างๆมาตลอดเห็นอะไรบ้างคะ
จริงๆให้เกินร้อยเลย
พอกันทั้งคู่
เรื่องอวยแฟนยกให้ลี่ครับ
เรื่องอวยพอกันทั้งคู่
ยังไงเขาทำดีขนาดไหนคะ
คือเขาเป็นคนพยายามมากคือหนูเห็นตั้งแต่ตอนทำเพลงที่สตูดิโอที่บ้าน
จ้ะ
เห็นน้องมาแบบอย่างละทีละคนสองคนสามคนอะไรเงี้ยเราเห็นพัฒนาการมาตลอด
ค่ะ เออ
แล้วก็ช่วงระยะที่ทำอ่ะนางมีป่วยด้วยมีอะไรคือแบบมันเจอเรื่องราวเยอะมากๆเลยอะค่ะจนพอถึงวันนี้ลี่ก็แบบเฮ้ยหายเหนื่อยนะ
อ่า
จริงๆเพราะว่า ไม่ใช่แค่พี่ชินที่พยายามน้องๆก็พยายามเหมือนกัน
ค่ะ จ้ะ
เราเห็นว่าแบบทุกคนแบบเต็มที่กับมันมากๆจริงๆอะไรเงี้ยโดยเฉพาะเขาคือแบบเขาเป็นนักสู้อะพี่คือเขาเป็นคนที่เหมือนแบบกัดแล้วไม่ปล่อยอะ
อืม เออ
ถ้าจะเอาคือต้องเอาให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เหมือนที่
เช่น
นี่ไงกัดไม่ปล่อยเลยทีนี้
<laughs> อาชินแล้วอย่างต่อหลังจากนี้จะวางแบบว่า กลยุทธ์ยังไงให้กับเด็กๆกับทีมกับอะไรอย่างเงี้ยที่จะแบบดันเขาไปให้สุด
โอ้จริงๆน้องๆมีของให้ได้โชว์อีกเยอะครับจากตัวน้องๆคือ ผมคุยกับน้องๆตั้งแต่วันแรกเลยว่า น้องๆเคยถามผมว่า พี่มอง character พวกหนูแต่ละคนเป็นยังไงพี่วาง character พวกหนูยังไง ผมบอกว่าผมให้คำตอบไม่ได้เพราะว่าเราไม่อยากวางว่าน้องควรเป็นใคร ด้วยความที่น้องเป็นน้องในแบบที่น้องเป็นอ่ะมันมีอะไรอีกเยอะมากที่มันพัฒนาต่อได้ครับก็ น่าจะมีซิงเกิล2ไม่เกิน2เดือนนี้ครับอยู่แล้วใช่
แล้วเราชินกับตำแหน่งนี้หรือยังครับ
อะไรนะฮะ
ชินกับตำแหน่งนี้หรือยัง
ตำแหน่งอะไรครับ
ชินเนี่ย
ในห้างลูกบ้านเป็นพ่อของลูก
ก็ ผมคิดว่าผมน่าจะทำมันออกมาได้โอเคนะครับจากที่แบบเราเห็นผลงานชิ้นนี้
เออ
แล้วก็เรารู้สึกว่า เราอยากจะพาน้องๆไปให้ถึงจริงๆอ่ะเพราะว่าน้องๆทุกคนมีศักยภาพมากครับ
อืม
แล้วก็น้องๆทุกคนสวย
อืม
แล้วก็ ผมว่า ตอนนี้ T-POP กำลังสนุกครับแล้วก็ฝากแฟนๆ T-POP ทุกคนแฟนๆคนไทยทุกคนนะครับสนับสนุนน้องๆเป็นกำลังใจให้น้องๆครับเพราะว่ากลุ่มนี้ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มที่เก่ง สำหรับผมนะเก่งจริงๆแล้วก็อยากให้เขามีแฟนๆเยอะๆคอย support คอยให้กำลังใจน้องๆนะครับยังไงฝากวง Empress ด้วยนะครับ
อันนี้ถือว่าเป็นการสร้างรากฐานให้กับชีวิต คู่เราด้วยไหมครับ ธุรกิจก็มีแล้วเป็นเจ้าของค่ายเพลงก็มีแล้ว ยังไงครับ
พูดดังๆพูดดัง
ถึงเวลาที่ลี่ต้องพูดแล้วเพราะชินตอบมาเยอะ
เออ
ๆ หนูว่าก็น่าจะใช่
รีบพูดเลยมีอะไรพูดเลย
หรือว่าถ้าใช่คือยังไงครับรอเหรอรอเขามาขอเหรอ
คือ ไม่คือ ก็พูดผ่านพี่ก็ได้
ปกติเราสัมภาษณ์แยกกันนะอันเนี้ย
พูดหน่อย
อ่ะ
ปกติชินเขาพูดคน
พูดหน่อย
ปก
เดียว
ติอยู่เธอจะพูดว่าอ่ะ
แต่เราบอกเลยว่าชินอวยเธอเก่งมากพูดเลย
เออ
เรียกว่าเราแข่งกันอวย
อ่า
เออ
คือเราเป็นบ้ากันอยู่สองคนอวยกันอยู่นั่นน่ะคือไม่
อ่า
ดีแล้วไง
อ่า
คือเรียกว่าการที่พี่ step up มาทำตรงเนี้ยมันก็เป็นเหมือนแบบบริหารเนาะ
จ้ะ
การบริหารและลี่อยากให้เขาทำมานานแล้วอันนี้พูดตรงๆแล้วลี่ว่าตอนนี้คือด้วยความที่ว่าเรามองอนาคตด้วยกันค่อนข้างก็มันก็พูดตรงๆคือเราก็มองอนาคตไกลมากการที่เขามา step up ทำตรงเนี้ยถามว่าดีใจไหมลึกๆก็ดีใจมากแล้วก็ support เขาโคตรๆเลยในการที่เขาทำตรงนี้
รอ
แล้วใครเก่ง
แหวนอยู่ไหมคะตอนนี้
รอ
ว่างนะเนี่ยว่าง
เราต้องแต่งตัวสวยตลอด
ไปดูนั้นอะ
เราต้องแต่งตัวสวยตลอดเวลา
แล้วเป็นอะไร
วันเว้น
เหมือนให้เห็นน่ะ เว้นพอดีอ่ะ นึกออกป่ะแทนที่จะเอาอันนี้ไปใส่นิ้วชี้ไหมจ้าใส่นิ้วกลางกับก้อยจ้า
9 ปีมันคิดว่าถึงเวลาที่เหมาะสมเลยนะ
เข้าสู่10ปะ
จริงๆมันจริงๆจริงๆก็ถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วแหละครับ
หรือว่าเรา
ที่เหมาะสมแล้วครับ ผมคิดไว้หมดแล้วครับ
เฮ้ย
ตอนนี้เลยคิวล้นไม่ได้แล้วนะ
เร็วไป
ผมคิดไว้หมดอยู่แล้ว จริง ๆ ไม่ได้เพิ่งคิดด้วย ใช่จริงๆไม่ได้
ปีที่9แล้ว
ใช่จริงๆจริงๆคือต้องบอกงี้ว่าเลือกแล้ว เลือกแล้วไม่ได้จะไปไหนอยู่แล้ว เลือกแล้วตั้งแต่ซื้อบ้านแล้วเลือกแล้วนึกออกไหม
อย่างนี้เขาต้องแต่งตัวสวยรอตลอดเวลาเลยดิ
แล้วแต่
ทุกวันนี้หนู F ชุดขาวเยอะมาก
ยังทำไมชุด
ถ้าช่วงไหนมีทริปก็คือมั่นใจใช่ไหมว่ามันต้องเตรียมตัวนั่นแหละ
มียัง
มี sense ไหม
นี่พรุ่งนี้ไปญี่ปุ่น
นี่ไปญี่ปุ่น เร็วเกินแม่เร็วเกิน
ใจแน่เลย
เร็วเกินชุดก็ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่งหรอไม่
เดี๋ยวดิ
คุณผู้จัดการ
พรุ่งนี้
ออกได้ไงกระเป๋าก็ต้องใส่ใหม่ได้
ไม่หนูคิดว่ามันทริปนี้น่าจะเร็วไป
จริงๆนี่เป็นคนมี sense อะไรอย่างเงี้ยไหมคะว่าเขาจะมาตอนไหน
เวลาเขาเซอร์ไพรส์เราจับได้
หนูอะพูดกับทุกคนเลยว่าพี่ชินคนเซอร์ไพรส์ไม่เก่ง
โทษนะแป๊บหนึ่งขอแก้ได้ไหมฮะ กูจะเซอร์ไพรส์เก่งได้ยังไงในเมื่อถามหาของขวัญทุกวัน ฮะ ขอประทานโทษ สมมุติครบรอบเดือนกันยา บอกเลยว่าอยากได้อะไรตั้งแต่พฤษภา
ก็พอจะแกจะซื้อไม่ทัน
แล้วถามแล้วมิถุนาถามอีกหนึ่งครั้ง กรกฎาสองครั้ง สิงหาถามกูทุกอาทิตย์ คำถามคือกูจะเซอร์ไพรส์ยังไงครับ
อันนี้คือจากใจเราใช่ไหม
ขออนุญาตบ่นนิดนึงแหมมาบอกเซอร์ไพรส์ไม่เก่ง เซอร์ไพรส์ยังไง
แล้วเขา request มาว่าเขาอยากได้อะไรในแต่ละครั้งแต่ละอีเวนต์แต่ละวาระอะไร
โอ้ยหลังๆไม่ค่อยครับ เพราะว่าเหมือนเราคุยกันแล้วว่าปีนี้จริง ๆ โฟกัสของเราคือบ้าน
บ้านครอบครัว
การทำบ้านให้ดีที่สุดในแบบที่เราอยากได้อะไรอย่างเงี้ย
หนูก็ request เรื่องบ้านไปเยอะเหมือนกันหนูว่ามันก็แค่นี้ก่อน สงสารเขาค่ะแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวบ้านเสร็จแล้วเอาใหม่ใจเย็น ทีละนิด
เหมือนทีมมันรู้
แป๊บนึงนะนิดตรงไหน
เหมือนทีมมันรู้อนาคตเราเนาะ
ผมรู้อยู่แล้วครับ
อันไหน
ผมเซ็นสัญญาไปเรียบร้อยแล้วฮะ
อันไหนที่แบบ request เยอะสุดในบ้านมุมไหนที่แบบ ห้องเนี้ยแบบ
อุ้ยทั้งบ้านก็คือ
เอาอย่างนี้ละกัน บ้านอ่ะ บ้านพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างใหญ่อยู่แล้ว
ของชินกี่เปอร์เซ็นต์
ไม่เดี๋ยวก่อนไอ้เรื่องของผมกี่เปอร์เซ็นต์อะไม่เท่าไหร่
นี่มันเหมือนอัดอั้นอยากปลดปล่อยเพราะว่าได้สัมภาษณ์คู่
ตอนแรกอะ ในบ้านหลังนี้ใช่ไหมมีสี่ห้องนอนสามข้างบนหนึ่งข้างล่าง อีนี่ก็เลย อ่ะเธอไม่ได้ขออะไรเลย ขอห้องนอนข้างล่างนะ ที่เป็นเล็ก ๆ ขอทำเป็นห้องแบบเพื่อนมาอะไรอย่างนี้ได้ไหมรอบแรกนางไป ได้ได้เธอห้องนี้ใช่ไหมได้ได้ได้รอบสอง ไป
ไงจ๊ะ
เธอห้องนี้มันเหมาะกับการเป็นห้องแบบแต่งหน้าเราเหมือนกันเนาะ ห้องเดียวที่กูขอ ห้องเดียวที่ขอครับ
แล้วยังไงครับ
ก็เลย เราก็ถามว่าต้องตอบว่าอะไรครับ ใช่ไหมอ่ะไม่เป็นไร ก็เลยต่อเติมเพื่อทำห้องให้ผมอ่ะ ยังค่ะ
มีอะไรอีก
ทีนี้หลังบ้านนางก็เลยอยากต่อเติมเป็นเหมือน outdoor diner dining แบบพาครอบครัวมากินข้าว แบบ semi outdoor อะไรอย่างเงี้ย จริง ๆ จุดประสงค์ไม่ใช่ตรงนี้หรอก เพราะว่ามันอยู่ข้างใต้กับที่ที่จะทำ walk in closet พอดี ก็เลยอ่ะไหน ๆทำข้างล่างแล้ว ขึ้นไปชั้น 2 เป็นตรงนี้เป็น walk in ให้เราได้ไหม
อันนี้ชุดมันเยอะ
เข้าใจ เข้าใจก็ ครับขอนิดหน่อยไม่เยอะ
สรุปเราได้ห้องไหมครับ
อ๋อ ห้องที่ได้คือต้องต่อเติมเองครับ
ลิลลี่แล้วเป็นยังไงครับ
ไม่ใช่ห้องที่มากับบ้านครับ ห้องที่ต้องเติมเองครับ
มีอะไรจะแก้ตัวไหมนี่
แก้สิ
แบ่งให้เขานิดนึงได้ไหม
แบ่งได้อยู่แล้วก็ต่อเติมให้ไง
เออแต่ว่าปีนี้
ไม่หรอกเป็นโจ๊กจริง ๆ กับผมไม่ได้บ้านผมนะ ห้องที่สำคัญที่สุดของผมคือห้องนอน เท่านั้นเลย เพราะว่าเราเป็นคนออกไปทำงานอยู่แล้ว แล้วก็ขอห้องอื่นนิดหน่อย เพราะว่าเป็นคนติดบ้าน
เราติดบ้านมาก อันนี้หนูสบายใจละ
อันนี้ถือเป็นเรือนหอ มันคือ
ก็เป็นบ้านที่เราจะสร้างอนาคตด้วยกันแหละครับ ใช่
ที่วางแผนไว้
หมายถึงว่าบ้านเหรอครับ
ไม่อยากจะพูด
บานไปหรือยัง
ยังขอราคา
ทำไมเขามองส่งสายตาอาฆาตขนาดนั้น
โหแบบ
อยากรู้ว่าเขาจะตอบว่าเท่าไหร่
ไม่โหไม่กล้าพูดเลยอ่ะรอให้มันเป็น step by step แล้วกันเนาะ
แล้วตอนนี้เท่าไหร่แล้วอ่ะ
ขนลุกอยู่นิดนึง
งบบานปลายเลยปะ
ตอนนี้
ไม่ถึงไม่ถึงบ้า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 
ไม่ถึง
ไม่ถึง
เคาะไปเคาะมายังไม่รู้เหมือนกันเลย
ใช่เคาะไปเคาะมาก็
ใช่
เท่าไหร่อะ
วางไว้หลักสิบปะ
โอ้เกือบน่าจะก่อน
40-50ประมาณ
ไม่รู้เลยพี่อันนี้คือแบบว่า อย่าเพิ่งเลยเนาะใจเย็น
ไว้แต่งงาน
แต่ถูกใจใช่ไหมลี่
ถูกใจที่สุด
มุมไหนบ้างที่เราปวดเป็นพิเศษที่ชอบ
ห้องตัวเองอันเนี้ยห้องทำงานตัวเองห้อง content แล้วก็ห้อง dining
ห้องที่ขโมยไปจากผมอะฮะ ห้องนั้นแหละฮะ
ห้อง dining อันนี้ก็ชอบจริงๆชอบทุกอย่างเลยเพราะว่าเราคิดทุกอย่างเอง
ด้วยกัน
แต่พี่ชินดูตามใจเรานะ
เออเขาก็ใช่คือนางเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนางแบบว่าอะไรก็เออแล้วแต่เธอแล้วแต่เธออะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าอ้อนเก่งไหม
ก็ไม่นะ
เวลาขอเขาอ้อนเนี่ยแบบว่าพี่ชินอยากได้ห้องนี้เราอยากเป็น
อย่างนี้ปะอย่างนี้ปะ
ไม่ ไม่ก็แบบว่าที่รักอะไรอย่างเงี้ย
เสียงเนี้ยเหรอเสียงเนี้ยเหรอ
ยอยักษ์ยอยักษ์เก่งยอยักษ์เก่ง แต่เขาจะแบบไม่ได้เป็นประเภทแบบอ้อนว่าอยากได้ เขาจะเหมือนแบบ
พูดไปเปรย
พูดไปว่าแบบเออเธอนี่สวยเนาะอะไรเงี้ยเขาก็จะพูดแบบพูดออกมาอย่างนี้กูก็เก็บแล้ว เดี๋ยวคอยดูว่าจะพูดอีกรอบไหมถ้าพูดสามรอบแปลว่าอยากได้จริงแล้ว แต่ถ้าพูดรอบเดียวอาจจะแบบแค่แบบอ๋อสวยนะอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้บ้านจะเสร็จคาดว่าในปีสิ้น
สิ้นปีครับ
สิ้นปี
ปีแล้วก็มีข่าวดีตามมาเลยป่ะครับปีนี้
ภายในปีนี้ ข่าวดีมีทุกวันครับ วันนี้ก็เป็นข่าวที่ดีมาก ที่เปิดตัวน้องๆ Empress
ข่าวดีขอลี่แต่งงานจะมีปีนี้ไหมครับ confirm ไหมกับแฟน
รอดูครับ รอดูครับ
แต่แหวนพร้อมแล้ว
ก็ไม่ ต้องบอกว่า ไม่เกินปีหน้าอยู่แล้วครับ
เออ
ไม่เกินปีหน้าอยู่แล้วครับ เพราะว่าจริง ๆ คุยกันแล้วเป็น plan ที่เหมือนเราคุยเรื่อง plan เรื่องนี้ เพราะว่ามันก็เป็นอีก step หนึ่งของชีวิตคู่เราอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้น เราคุยกันไว้อยู่แล้วว่าอ่ะพอบ้านเสร็จแล้วมันก็ต้องแบบ make it official นะว่าเราเป็นสามีภรรยากันมันก็นึกออกไหมฮะก็ไม่เกินปีหน้าแหละครับ
แต่เซอร์ไพรส์ปีนี้เนาะ
เง
ทำเล็บรอไหม
เล็บหนูสวยทุกวัน
เออ โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ แรงมากค่ะ
ยอดดี
เนี่ยไอตอนถามตอนแรกอะก็ไม่ค่อยพูดอะไรนะ
เออ
พอถามสามรอบแล้วเออเหมือน
ไหนบอกจะพูดเรื่องพี่กวางไงงง
เรา ไม่ก็
เราเล่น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 
ครับ
ไม่ต้องพูดหรอกอินเตอร์
ถ้าผมจะพูดก็กลัวว่าจะเมาเกินไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร วันนี้ไหนนะ ถ่ายรูปหน่อย